ต้นๆก็ถือว่า
ได้ลุ้นอยู่ใช่ครับ
ใช่ได้ได้เสียวแล้วแล้วช่วง
โดนเขาโดนอยู่ได้เพราะใหญ่ครับ ถ้าถ้าตัวพอๆกันก็น่าจะลง
โดยรวมเป็นไงบ้างพี่ความรู้สึกตอนนี้ครับ
ครับก็เสียใจครับ เสียใจที่ไม่ได้ไปต่อรอบชิงครับ
เป็นซีซั่นที่สองใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
ในความลองพูดความรู้สึกของพี่ตอนนี้มาหน่อยว่าเราตั้งใจซ้อมมา
เราตั้งใจเต็มที่ครับ แต่ก็ด้วย ผมวันนี้เกมมันนิดนึงครับ เวลาเราเราจะต่อยเขาเข่าเข่าเขาถึงก่อน
คิดว่าถ้าถ้าจุดไหนเลยที่ที่เราจะชนะเขาได้วันนี้ครับที่
ก็มีหมัดครับ
มีหมัด
หมัดครับ แล้วก็ เวลาจะลงล่างก็กรรมการเตือนไวไปหน่อยเตือนเร็วไปหน่อยแล้วก็ไม่กล้าลง
อืมเขาใหญ่เขายาวด้วยเราต้องลงล่างเป็นเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่ครับเราต้องลงปุ๊บพอลงปุ๊บก็โดนเตือน
เป็นไงพี่วันนี้
ก็เต็มที่นะครับครับผิดหวังมันก็
ก็ผิดหวัง เต็มที่นะแต่ว่า
ไม่มีอะไรสมหวังตลอดไปครับมันก็มีผิดหวังบ้างครับ
ซีซั่นที่แล้วนี่หยุดที่รอบไหนครับ
รอบรองครับ แพ้ชาโด
ก็คือรอบนี้แหละ
รอบนี้เลย
ใช่ใช่
รอบรอบใหม่เลย
โอ้โห
ใช่ครับผม
อืม
แล้วก็
มีท้อมีอะไรไหม
ตอนนี้ก็ไม่ท้อครับ เพราะว่า ผมก็บั้นปลายแล้วก็ทำทำยิมทำอะไรด้วยก็
อ๋อ
หลายๆอย่างครับ เปิดยิม
อายุเท่าไหร่ครับอายุ
ยี่ยี่แปดครับ
อืมยังยังชกได้อีกนานอะนะร่างกายแล้วก็เนื้อตัวอะไรยังดีอยู่นะ
ได้ได้ครับ ครับ ครับ
วันนี้เรา
แต่ก็ต้องเสริม เสริมคู่ปล้ำคู่ซ้อมหน่อยเพราะว่าอย่างว่ามันซ้อมกันเองครับ
อ่าอ่า
ใช่ครับก็
เอาบอกแฟนมวยหน่อยว่าเอ่อครั้งต่อไปเราก็จะกลับมาใหม่
มาครับมาแน่นอน
อ่า
ครับผมถ้าใครให้โอกาสก็มาครับ
อ่า
ครับยังไม่ท้อแพ้มันมีกันทุกคนครับ
อ่า
ใช่
เอาโอเคนะน้องอ่ะอ่ะเป็นกำลังใจให้นะ
ครับผม ครับ ขอบคุณมาก
อ่าผม
อ่าได้
ครับ
เป็นกำลังใจให้ครับผม
เต็มเหนียวแล้วล่ะ
ครับครับ
การชกไฟนี้หน่อย
ครับก็วันนี้ก็ยกแรกก็แพ้ครับแล้วก็
อ่ายกแรกแพ้แพ้เพราะอะไรอ่ะยกแรก
มี ก็อาจจะเดินช้าไปหน่อยครับ
อ๋อโดนหมัดไหม
อะไรนะครับ
โดนโดนโดนหมัดไหมโดนหมัดไหม
ก็โดนแต่ก็ทำได้ครับ
อ่าก็คือก็คือยอมรับว่าแพ้นะ
ครับก็มันก็เบียดครับก็ไม่เป็นไรครับกรรมการก็ให้ก็มาดีครับ
อ่ายกสองยกสองเป็นไงบ้าง
ยกสองก็เดินเร็วขึ้นแล้วก็ดูได้อายุอาอายุอาวุธเยอะเยอะขึ้นครับ
อ๋อได้อะไรได้อะไร
ก็ได้ตีเข่าบ้างครับ
อ๋อ
ฟันศอกอะไรครับ
อืมโอ้ยกสองยกสองนี่ก็คือเป็นยกที่กลับมาหนึ่งหนึ่งแล้วนะ
ครับ
หมดยกสองตอนนั้นเรามั่นใจยังไง
ก็มั่นใจว่ายกนี้ได้ได้ได้เยอะกว่าแน่นอนต้องต้องได้ครับต้องได้
ยกสามเนี่ยคิดว่าเราจะกลับมาชนะไหม
ก็คิดเพราะว่าพี่เขาก็เริ่มแผ่วแล้วด้วยครับ
อ๋อรู้เลยใช่ไหมเรื่องแผ่วคือรู้ยกสองใช่ไหม
ครับ
พี่วุฒิบอกไงตอนนั้นยกสอง
ก็คะแนนก็หนึ่งหนึ่งครับ
หมดยกสอง เออพี่วุฒิ
ครับหมดยกสองเราก็ดูชิงดำครับ
อ๋ออ่า
แล้วก็สั่งอีคิวสั่งน้องเขาบอกว่าต้องเดินเร็ว
เอาสั่งน้อง อ๋อ
มีอาวุธเสริมหน่อยครับครับ
อ๋อ
จังหวะเราโชคดีเราได้รูปร่างได้ได้เปรียบรูปร่างครับ
เออ ครับผม
น้องเขาก็เตรียมตัวมานานครับ
อืม
แต่คู่ชกก็เก่งครับยอมรับ
ครับ
ครับตอนแรกก็เกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันครับ หนักหนักนะ
ยกสามนี่พี่
ครับ
อาวุธต้องยอมยอมรับว่าอาวุธเขาหนักเหมือนกันครับ
พี่เห็น ยกสามนี่พี่เห็นในช่วงแรกๆเนี่ยโดนหมัด โดนโดนหมัดอัปเปอร์คัทหรือไง
อาจจะไม่มีไม่ไม่ได้มีอาการอะไรครับแต่แต่โดนแต่ไม่มีอาการ
แต่แต่โดนแต่ไม่มีอาการใช่ไหมอ่า
ครับ
โอ้วันนี้ก็ชนะแล้วเนาะ
ครับ
ทะลุเข้าเข้ารอบชิงชนะเลิศนะ
ก็เข้ารอบรอบชิงครับ
เขาเข้าชิง
รอคู่ต่อสู้เรา
ใช่ครับ
คู่ต่อสู้
อยากเจอใครครับ
เออ
ก็
ฤทธิ์เทวดาและแสนพล
ในใจในใจในใจอยากเจอใคร
เจอเจอใครก็ได้เพราะว่ามาอย่างนี้มันก็
ครับมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับเรา
ครับ
ถ้าให้เลือกจริงๆอ่ะน้อง
ก็
เออ
ระหว่างที่พารากับแสนพลครับ
ถ้าว่าคิดว่าถ้าแบบมันก็มันก็ต่อยแบบเรียกทางแสนพลคนละทรงกันนะครับ
โอ
ครับ
คนละ
้
ที่เราก็ฝีมือแสนพลก็
สไตล์
เออ
เข่าครับ
คิดว่าใครต่อยยากกันแสนพลกับฤทธิรา
น่า ถามว่าใครต่อยยากน่าจะเป็นนิเทลต่อยยาก
อ๋อนี่เทวดาเคยทั้งสองคนเคยเจอ
เคยเจอกันไหมทั้งสองคน
ไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอเลยก็คือใหม่ๆสดๆทั้งคู่แหละ
ไม่เคยเจอ เรามั่นใจเงินสามล้านนี่เรามั่นใจขนาดไหนฮะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เรามั่นใจถึงถึงร้อยไหม
ก็ตอนนี้ก็ มันอยู่ที่แบบ ว่าซ้อมด้วยครับ
อ๋อ
มันเราซ้อมต้องซ้อมมาแบบให้ดีที่สุดเลยเพราะว่า มันเป็นรางรางวัลเยอะมากครับแล้วก็
<laughs> เคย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 ชิงรางวัลเยอะขนาดนี้ไหม
เคยชิงแชมป์รอบอีซูครับแพ้ครับ
เออ รอบนี้สุด
อ๋ออีซูซูเหรอ
ก็ ล้านหนึ่งนะ
อีซูล้านหนึ่งอีซูล้านหนึ่งกับรถหนึ่งคันก็ร่วม
ล้านกับรถหนึ่งคันครับแพ้
สองล้าน
ครับ
ไฟหน้าครับต่อยห้ายก
ครับ
มีความมั่นใจมากขึ้นแค่ไหน
ก็ห้ายกก็มันถือว่า เราถือว่า ได้อยู่ห้ายกก็เราแบบ
คุ้นชินใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อนัดชิงชนะเลิศนี่ห้ายกนะ
อา
ใช่ครับผม
ห้ายกนี่ก็เอ้าก็ถือว่าเข้าทางเราเลยเนี่ย
ถือว่าเกมก็ถือว่าเป็นเกมของเราครับเราไม่ทำครับ
ใช่ไหม เออเป็นเกมของเราเลยนะเพราะว่าสามยกนี่มันเป็นอะไรที่ใหม่ๆสำหรับสำหรับเฮอร์คิวลิส
ครับ พลาดกันได้ครับครับ
ห้ายกนี่เข้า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 ล็อกถือว่าเข้าล็อกไหม
แล้ว
ไปนะครับ
ถือว่าเข้าล็อกไหมห้าห้ายกเนี่ยชิงชนะเลิศนะห้ายกนะ
ครับ
เข้าล็อกไหมเข้าล็อกเราไหม
เขาล็อกเราไหมเรา
เข้าเกมเราไหมเข้าเกม
เข้าทางเข้า
เข้าเกม
เราไหมเข้าทางเราไหม
ทางเข้าทาง
ถือว่าเข้าทางอยู่ครับ
เข้าทางเราเลยใช่ไหม
ครับเราเป็นมวยเข่า
ครับแล้วก็
เออ
ครับถ้ายืด
ไป
ครับ
เยื้อเราน่าจะน่าจะดี
แรงปลาย
พี่
อยู่ครับ
แบบนี้
พี่วุฒิมีอะไรที่น้องต้องไปปรับปรุงแก้ไขไหมครับไฟนี้ดูดูแล้ว
ก็เราก็เสริมอาวุธ ตลอดนะครับเพราะเรามวย ตัวสูงครับ
อ๋อ
มันจะมีแต่เข่าก็ไม่ได้
ครับนอกจากเขา
ต้องเสริมศอก
ต้องต้องต้องเสริมอะไรเป็นพิเศษครับ
อ่า
ต้องเสริมศอกเสริมหมัดนะครับ
อืมครับผม
ครับจะไปตีตีเข่าทุกวันนี้มวยเกมเปลี่ยนหมดแล้วครับเราต้องอาวุธให้หลากหลายครับดีหน่อย
รางวัลก็รางวัลก็เยอะนะสามล้านเสียไกลเสียไกลมีอาชีพอ่า
ครับสามล้าน
double ให้ให้น้องอีกเท่าไหร่ครับพี่วุฒิพอบอกได้ไหม
อ๋อก็เสียไกลเขามีให้ให้น้องๆทุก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 คนอยู่แล้วครับ
ให้อยู่แล้วมีให้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
ที่ค่ายครับเขาก็ไม่เคยได้เอาอะไรมีแต่ยกให้ยกให้เด็กแบ่งแบ่งปันเด็กๆตลอดครับ ครับ
เฮอร์คิวลิสมีบนบานไว้ที่ไหนบ้างไหมครับถ้าได้ถ้าได้แชมป์
ก็มีบ้างครับมีบนที่
กี่ที่พอบอกได้ไหม
ไม่รู้
อ่า
ขออนุญาตครับขอเอาน้ำมวยไปก่อนครับ
เอาเอาเอา
อ่าฝ่าย เอฟ ซี นะครับฝ่าย เอฟ ซี นะ
เอฟ ซี ก็กลับนะครับช่วยเชียร์ติดตามผมด้วยนะครับ
โอเค